หน้าหน้าจอนะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าจอเจ็ด เจ็ดนิ้วครับผม จะมี สามารถเชื่อมต่อวิทยุ ยู เอส บี นะครับผม ยู เอส บี สู่ช่องนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนการในวิทยุนะครับผมตัวนี้ นะครับตัวนี้สามารถปรับตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้หาคลื่นหาคลื่นก็มีแบบตั้งระบบ ออโต้ได้ครับผมก็คือมันจะ มันจะจับคลื่นให้เองแล้วก็ตั้งให้ ให้เราครับผม แต่มันจะใช้เวลานิดนึง ทำก่อนตัวนี้แล้วก็ มีการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยครับผม จะมีการตั้งค่าครับผมตั้งค่าแล้วก็ นี่ครับ เอามาตัวนี้จะมีคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ ครับผมแล้วก็เรียกว่าค้นหาอุปกรณ์ ครับผมพอได้อุปกรณ์แล้วเราก็จับคู่โทรศัพท์ของเราเนี่ยครับผม พอได้แล้วก็เราก็เออแบบเวลามีคนโทรเข้าโทรออกก็กดรับอยู่ที่ตรงพวงมาลัยได้เลยเนี่ยครับผม แล้วก็หรือว่าวางสายประมาณนี้ครับผมส่วนนี้เป็นไฟฉุกเฉินครับผม มันก็ ประมาณนี้ ครับผม